สวัสดีครับก็ สวัสดีครับผมก็ ลองเขียนให้มันเสถียรแล้วนะครับแต่ตอนนี้ขอเป็น บอท ที่เทรดได้คู่เงินเดียวก่อนนะครับเพราะว่าผมจะทดสอบเรื่องความเร็วนะครับความเร็วแล้วก็ความเสถียรนะครับ ก็ตอนนี้มันก็เร็วมากเลยนะครับแต่ว่ามันมีข้อเสียคือเขาปล่อยได้แค่ เทรดได้แค่คู่เงินเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเปิด สักสองตัวนะครับ นี้มันก็เลยจะเป็นที่จะต้อง เอ่อ กรอกคู่เงินนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมัน fix ไว้ว่าถ้าจะใช้ เอ พี ไอ ประเภทที่มันเร็วๆแบบนี้มันจะต้อง เลือกแค่คู่เงินเดียวนะ อ่ะก็ใส่ไปเหมือนเดิมเนาะ เอ็กซ์ อาร์ พี ตัวใหญ่อ่าชื่อสกุลเงินตัวใหญ่แล้วก็ขีดตรงกลาง ตามด้วยสกุลเงินนะครับปึ๊บ อ่าแล้วมันก็จะ รันได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมย่อขนาดหน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความเร็วกันนะครับมันค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับ สมมุติผมกด buy นะครับเดี๋ยวก็ดู ดูพอร์ตพวก follower สองอันนี้นะครับ อ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บ อ่ะเข้าเลยนะครับเห็นไหม อ่ะ มันค่อนข้างเร็วมากนะครับ เนี่ยผมยิงปึ๊บปึ๊บเข้าเลยนะครับแล้วเวลา cancel เนี่ย มันก็จะ cancel ได้รวดเร็วมาก อาจจะช้ากว่าตอนยิงแต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะครับ เร็วมากนะครับ ก็มันจะช่วยลดปัญหาพวก เอ่อมันปิดเองไอตัวบอทปิดเองนะครับได้ไป ค่อนข้างดีเลยครับเพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากบอทมันปิดเองเพราะมันรับคำสั่งไม่ทันนะครับ เอ่อมันกำลังประมวลผลอยู่แล้วก็ มันมีคำสั่งแทรกทำให้มันหาข้อมูลไม่เจอนะ อันเนี้ยอันนี้คือมันเร็ว แต่ว่าข้อเสียคือมันจะเทรดได้แค่คู่เงินเดียวนะครับอ่าเนี่ย นี้ผม ยิง มันก็เข้าค่อนข้างเร็วนะครับ cancel ก็เดี๋ยวมันก็ cancel ให้นะครับ คือไม่มีปัญหาเลย ถ้าสมมุติว่าตัวบอทมันเข้าออเดอร์ได้นะครับ มันก็จะ ขึ้นว่า true นะครับอ่ามันจะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้ขึ้นว่า true นะครับแต่ถ้ามันเข้าไม่ได้นะครับอย่างเช่นผมจะ sell เอ็กซ์ อาร์ พี เนาะ แล้วก็ sell สักสิบเหรียญ เอ้ย sell สักสิบเหรียญนะครับ กด sell ปุ๊บนะครับ Master มันจะขึ้นว่า Open นะครับ Open Sell แต่ว่าตัว follower มันจะขึ้นว่า false นะครับ ก็คือเงินมันไม่พอหรือมันมันเทรดไม่ได้หรือมันไม่ได้เทรดอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวดูว่าเฮ้ยมันเช็คว่ามันเข้าตามได้หรือเปล่านะครับ อ่า cancel ไป แต่ถ้ามันเข้าได้นะครับ เข้าทัน มันก็จะขึ้นเป็น true นะครับ อย่างเงี้ย true แล้วก็ buy แต่ผมคิดว่าอย่างเงี้ยมันเร็วมากนะครับ เร็วแบบเหมือนแทบจะ จะกด เหมือนเหมือนซื้อ ด้วย follower เองเลยนะครับ เนี่ย เร็วแบบอย่างนั้นเลยนะครับ เนี่ยเร็วมากเลยนะครับ แล้วเวลา cancel ก็ มันไม่ต้อง มันจะไม่มีแบบมานั่งไล่ซื้อใหม่อะไรแบบนั้นแล้วครับ cancel อันไหนไปปุ๊บ อย่างเงี้ย มันก็จะปิดเฉพาะของมัน มันจะไม่มีแบบมาไล่ซื้อไล่ขายแบบครั้งก่อนนะครับ มันก็จะทำงานได้ รวดเร็วมากขึ้นนะครับ แต่ผมจะลองไล่ จำนวน ผมปิดออเดอร์ไหนมันก็จะปิดออเดอร์นั้นอย่างเดียวนะครับ อ่ะปิด สี่ สี่ก็ปิด ปิดสอง อ่ะสองก็ปิดอย่างเงี้ย มันจะ มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่ามันถ้ามันเร็วแล้วมัน มันทุกอย่างมันจะ work หมดเลยนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ ลองลองใช้ดูนะครับ แต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้ว เพราะผม test มานานพอสมควรแล้วไอ้เวอร์ชัน แรกที่มันเทรดได้คู่เงินเดียวเนี่ย นะครับ